ต้องขอลองรู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร
อามเอาน้ำแข็ง
รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหนใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที
แต่กระเตียม
ไม่ว่ายังไงจะลองด
กระเติมแข็งไม่อยู่หรอ
น้ำแข็งหมดู
สั
ไม่ใช่กระติกน้ำแข็งอยู่ไหนไม่รู้
กวัน
อ้าวชิบหาย
อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ
กองรั่วกองรั่ว
เพียงสุดท้ายจะเพียงใดก็ดีก็ปล่อยเธอไป
ได้จ้า
จากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
ตาแบงค์แล้วมั้ง
แม้ถอยต่ำแต่ยังมีหัวใจ
มือกองมือกองมือกอง
แม้ต้องเจ็บ ก็สุขใจ
แองอยู่นี่ ว่า
ไม่เสียตัว แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องตามหัวใจ
เฮียมึงก็บังจังเลยสัตว์
ได้เกิดมาเจอเธอทั้ง
มือกองไม่เกิดแล้วมึงบังตลอดเลย
ไม่ว่ายังไงจะลอง
มือกองไม่เกิดเลย ไอ้อาร์มบังตลอดเลย
รั่วสุดละ อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน
สบายเลย
ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีก็ปล่อยเธอไป
ดูมือกีตาร์ดีกว่า
จาก
เออโซโล่ขั้นเทพ
ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
ยี่เย็น
นักนี่นะ
พอ